สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องครับ มื้อนี้ คลิปแรก ของ เดือนตุลา งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกาหกห้าครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ได้รับโชคนำกันนะครับเนาะ ถึงสิบ่ได้รับโชคกับบ่าวหน่อง แต่บ่าวหน่องก็แสดงความดีใจนำครับ เลข ที่บ่าวหน่องให้ไป ของแม่ฮันนี่ เลขงูใหญ่ก็คือเก้าหนึ่งห้าหนึ่ง แต่ว่าบ่าวหน่องไปหนัก หนึ่งเก้าครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่าวหน่องไปหนักตัวนี้อีหลีในคลิปบ่าวหน่องก็หนักตัวนี้แต่ว่าถ่ายคลิปบ่าวหน่องก็แปะไว้ เก้าหนึ่ง กับห้าหนึ่ง ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปจบ คนนั้นก็จะเห็นตัวเลขครับ แต่ว่าส่วนมากคนก็ว่า บอกบอกมาว่าบ่เห็นบ่าวหน่องแปะตัวเลขให้ บ่าวหน่องก็บอกนะครับว่าถ้าดูคลิปจบ แล้วจะพบโชค บางคนก็ได้ยินแต่คำบอกบ่าวหน่อง แล้วก็ตัดไปเลย บ่เบิ่งตัวเลขที่บ่าวหน่องแปะเพราะว่าบ่าวหน่องจะแปะตัวเลขให้ทุกคลิปครับ บ่มีว่าบ่าวหน่องสิบ่ บ่บ่บ่แปะแปะตัวเลขให้ เลขที่บ่าวหน่องให้ต่องวดยังบ่เข้าครับ เข้าก็คือเข้าบ่เข้าก็ ว่าบ่เข้า นะครับเนาะเลขหลายๆคนไอ้หนุ่มสกลแล้วก็ฝากมาบอกอยู่ว่า อย่าว่ากันเด้อเลขบ่เข้าเพราะว่างวดหันเพิ่นก็ซื้อบ่น้อยคือกัน เจฟังลาวเลขเมืองเขมร เพิ่นก็ฝากมาบอกอยู่ว่างวดนี้เพิ่นเบิดหลายแสนอยู่ เจเมืองเขมรเพิ่นก็เบิดหลายแสน เลขฟังลาว ก็เบิดหลายแสนครับ เพิ่นว่าสู้คือเก่า สู้คือเก่าจังไดก็สู้ ซื้อคือเก่างวดนี้บ่เข้างวดหน้ามันก็ต้องเข้า เพิ่นก็บอกว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งว่ากันเด้อเพิ่นว่าจังซี่บ่เป็นหยังครับเลขที่เขางวดว่าหั่นแน่มีหยังแน่เนาะก็คือ เลขวิ่งเจหน่อยครับ เลขวิ่งเจหน่อย ก็คือเพิ่นบอกว่าวิ่งเจ็ดเนาะวิ่งเจ็ดวิ่งศูนย์วิ่งห้า มันก็เข้าศูนย์หก ศูนย์หกเจ็ดสมมุติถ้า ถ้าบางคนแปลแปลเลขอะเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่ง จังซี่นะ นี่ครับ เพิ่นก็เข้าศูนย์หก ให้วิ่งหาเพิ่นก็เข้า หนึ่งหาครับ เลขวิ่งเจหน่อยครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับงวดว่างหัน งวดนี้เพิ่นบ่ทันให้มา เพราะว่าบ่าวหน่องก็ยังบ่ได้พอผู้ใดเลย เดี๋ยวงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเดี๋ยวมาตามต่อถ้าบ่าวหน่องได้ตัวเลขมาแล้วบ่าวหน่องจะฝากลงคลิปให้เบิ่ง นะครับเนาะเลขจีหน่อยครับวิ่งศูนย์ มันไปออกบนครับแล้วก็วิ่งห้า มันไปออกล่างครับ นี่ครับเลขเจ๊น้อย งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาครับผม เข้าเต็มๆครับเพิ่นได้รับโชคเพิ่นได้เงิน งวดงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นได้หลายครับ บ่าวหน่องก็ดีใจนำเพิ่นคือกันครับผม เพิ่นให้มาเนาะ แล้วก็ ปฏิทินจีนครับ บ่าวหน่องแกะปฏิทินจีน ได้ออกมา ก็เขาหนึ่งหาครับถ้าผู้ใดแตกเลนเนาะเพราะว่ามีคนซื้อ ห้าหนึ่งเจ็ดนี่คนซื้อหลาย ห้าหนึ่งเจ็ดนี่คนซื้อหลายครับเลขปฏิทินจีน ตัดเลนก็ได้หนึ่งห้าห้าหนึ่งปฏิทินแล้วก็หนึ่งสี่ห้านี่บ่าวหน่องแกะออกมา ปฏิทินจีนงวดวันที่สิบหกตุลา นี่ครับ ปฏิทินจีน ผู้ใดถือเลขกัน ดีใจนำนะครับเด้อเพราะว่าแต่ขันเว้านำตัวเลขมันก็มีเขามีออก เขาแน่ว่าเขาแน่มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเนาะแล้วกับปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงงวดวันที่สิบหกตุลาบ่าวหน่องก็แก้ได้ศูนย์หกครับ ศูนย์หก หลายหางนำเลขศูนย์หกนี่ นี่ครับ บ่าวหน่องแก้วมากกับหลายหางอยู่แต่ที่เด็ดสุดก็คือสองศูนย์หก สองศูนย์หกครับบ่าวหน่องแก้ปฏิทินจีนแต่ปฏิทิน เงินล้านหลวงปู่สวงนะครับสองศูนย์หก สามศูนย์หก ห้าศูนย์หกครับ ผู้ใด ได้เบิ่งคลิปก็รับโชคไป หลายคนอยู่ครับเพิ่นถือศูนย์หก ที่เพิ่นเบิ่งบางคนก็ซื้อสองแปด ห้าแปด เก้าสอง บ่าวหน่องก็ซื้อคือกันเก้าสองสองเก้า แปดห้าห้าแปดบ่าวหน่องก็ซื้อแต่ว่าบ่าวหน่องเป็นนักแห้งอีหลีก็คือเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าห้าหนึ่งมันก็เป็นเลขอัน นะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็ อาจารย์นิรนามฝากมาบอกว่า ดีใจนำกับคนที่ได้รับโชค ของเพิ่นเขาทั้งสามตัวบน แล้วก็สองตัวล่าง สามตัวบนอีหยัง ก็คือหนึ่งศูนย์หกครับ บุพอเพิ่นก็บอกอยู่ว่า เจ็ดให้ระวังหนึ่ง มาอีหลีครับ หลายคนถูกถามหาพอกับหลายครับผมคนอยู่แถวแถวนี้ก็ถือหลายครับ หนึ่งศูนย์หก แล้วก็หนึ่งห้าครับ นี่ครับ ศูนย์หกครับหนึ่ง หนึ่งศูนย์หก หลายคนซื้อเจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์หกบางคนก็บอกว่า แล้วก็ หนึ่ง หนึ่งเออเจ็ดกับหนึ่งกับตัวเดียวกันหกกับเก้ากับตัวเดียวกันคนคนซื้อ เจ็ดศูนย์หก หนึ่งศูนย์หกแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้า นี่ครับ พอแล้วก็มักพอพอเรามักเจ็ดงวดว่าหันเพิ่นมักเจ็ดมักศูนย์ มันก็เข้าศูนย์หกครับ แล้วก็หนึ่งห้า คนซื้อเจ็ดห้าห้าเจ็ด แล้วก็ซื้อหนึ่งห้าห้าหนึ่งคือกัน นี่ครับ พอเพิ่นก็ฝากมาแสดงความดีใจกับคนที่ได้รางวัล นะครับเนาะถึงสิบ่ได้ถือกับเพิ่นก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถือว่าเพิ่นให้แม่นครับแม่นมาหลายงวดแห้งอาจารย์นิรนามนี่ บ่าวหน่องก็เลยบอกว่าพอออกกองให้ได้เพียงจักมือบ่บ่ แค่นี้ก็พอแห้งแล้วนะ นี่ครับ เลขเพิ่นเข้าเพิ่นก็บ่ได้มาขออิหยังกับไผบ่ได้มา เรียกร้องอิหยังกับไผขอแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้โชค นะครับ งวดนี้ครับบ่าวหน่องให้ต่องวด บ่าวหน่องก็ให้ต่องวดในคลิปนี้เลยเพราะว่า เดี๋ยวบ่ต้องอัดไปหลายคลิปเนาะเลขต่องวดบ่าวหน่อง บ่าวหน่องยังตามเลขตัวเก่าอยู่ครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ มักบ่มักอันนี้ก็บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะคันผู้ใดมักก็ซื้อนำถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านก่อนก็ได้ถ้าเบิ่งคลิปอื่นๆถ้าเบิ่งเลขตัวอื่นเนาะครับเนาะเลขบ่าวหน่องให้ต่องวดครับบ่าวหน่องยังตามตัวเก่าอยู่ครับ หนึ่งหนึ่ง มีงวดว่างหันนะ บ่าวหน่องก็ซื้อหนึ่งสอง มันก็ไปออกหนึ่งห้า <laughs> เลขบ่าวหน่องยังบ่เข้าเลขต่องวด ก็บ่แน่ครับงวดที่อาจสิมาก็ได้แล้วก็หนึ่งเก้า หนึ่งหก บ่าวหน่องยังตามอยู่ครับงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกห้า นี่ครับ เบิ่งนะเบิ่งไว้แล้วก็แคปไว้ครับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งหกครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่าวหน่องยังนำอยู่ครับเพราะว่า เป็นเลขที่บ่าวหน่อง มัก แต่ผู้ใดมักนำก็ซื้อไว้นะครับเนาะผู้ใดบ่ทันมักก็บ่เป็นหยัง เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เดี๋ยวงวดวันที่สิบหก สิบหก <laughs> เดี๋ยวงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเฮามารับโชคไปนำกันนะครับเนาะผู้ใดเห็นคลิปบ่าวหน่อง ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนเดี๋ยวบ่าวหน่องได้เลขมาได้ทางใดแน่เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฝากเอาคลิปลงให้เบิ่งนะครับเนาะตอนนี้ยังพันใด เลขจากไผมาเลยนะครับเนาะแต่ใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้า ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ